สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกครั้งนะครับ Whatta Fuck Cash and Review นะครับ วันนี้มากัน 3 คนในเกม Dota 2 นะครับ มีผมน้องเป้คุณปอน Say hi
เซนเมนเตอร์ชีเดอเซนเมนเตอร์ชีเดอเปเป้ครับ
กูพูดได้ยังหรือยังไงรอมึงไหม
ไม่ต้องรอ
สวัสดีครับปอนครับปอนเฉยๆครับ
สวัสดีครับฟังครับหล่อรวยคุยเท่าแขนโอเคอะ
กูซับให้มึงนะกูลดตัวซับให้มึงก็ได้ฟัก
แขนเด็กหรือแขนของผู้ใหญ่
แขนเด็กแม่งก็ใหญ่อยู่อะ
<laughs>
แล้วฝั่งผมอยู่ฝั่ง
อ๋อในต็อก
Dire จะมี Night Stalker Weaver นะครับCrystal Maiden Forest Void แล้วก็ Push Puck Peg อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนฝั่ง Radiant จะมี Sniper นะครับ Queen of Pain Riki นะครับ ปักหน้าแล้วก็ Bloodseeker โอเคอะ
โอเค
โอเคนะ
ตา
จบนะ
แต่มีไฟกี่ใบเลนนะ
ไปกับปอนอะ
เดี๋ยวดูหลักการกูเอ้ย
โอ้
อ่า
สถานการณ์ที่ตึงเครียดจริงๆนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้
อ่า
นาทีหนึ่งครึ่งนะครับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่มันก็งอให้กูตีนะอ้าวฟักยังไงฟัก
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอายังไงวะเอายังไงวะ
เอาเฮ้ย ทีนึง เออสวย
โอ้โห
อะไรวะ สวยป่ะสวยป่ะ
And it's already icing over.
บอดรัดไปนะครับนาทีที่ 2นะครับผม
ผมใครครับผมปอนเฉยๆนะครับไม่ใช่เปเป้นะครับ
อีกาเล่นอีกาคือ
โอ้อะไรอ่ะทำไมต้องมาโถนผมอ่ะผมอยู่ของดีๆอ่ะ คุณมาโยนขี้ใส่ผมอย่างเงี้ยผมเล่นอะไรอ่ะทีเนี้ย
สเปคคอมไม่ได้บ่งบอก damage มึงเลยเป้
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้มีการ์ดจอเลยเลยใช้การ์ดจอเครื่องพัน
เนาะ มันเกี่ยวไหมมึงมีการ์ดจองเล่นเก่งขึ้นนะ
เก่งขึ้น10%
โอ้
โอ้โห บอกกูทีนี่ถ้าไม่บอกกูไม่รู้เลยนะเนี่ย
ทุกอย่างมีความหมายกับชีวิต
เนี่ยความหมายที่ พี่ไม่มีความเฮียแค่เดียวได้ปะ
<laughs> มีความเชื่อฮะ เอาเว้ยฟักเอ้ยเอาเว้ย
บอดี้สแลมเหรอไอสัตว์
อะไรวะมันคือ skill ใครวะของมึงเหรอของเขาโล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 
ได้ ดีนิดนึง เออสวย ได้ปะ เตรียมแข็งเลย
แป๊บหนึ่ง
Cool.
ระวังนะเว้ยเลือดมันเพิ่มนะเว้ย ปอน
Cat.
โอ้โห เลือดมันเพิ่มเลยอ่ะกูว่าเลือดมันเพิ่มนะ
น้ำตาจีไหล ฟักทำร้ายกูสัตว์
Double kill ครับเปเป้ครับ
อ๋อเปเป้ครับ
พี่ปอนไม่ซื้อ
นี่ ไง
gaming gear ใส่อะ
อะไรนะ
gaming gear
เกมมิ่งเกียร์อะไรกันวะ
บอร์ดอันเนี้ยคีย์บอร์ดอะ
อ๋อ
เปื่อยไอ้เหี้ย
มันกูคิดว่ากูเป็นมืออาชีพไงเลยไม่ต้องใช้อะไรมานั้นอ่ะ
เจ็ดเด้มันโดนแบบเพิ่มมืออาชีพขึ้นอีกนะพี่
เออกูใช้เมาส์ 150นี่กูก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วไป
จากเล่นเก่งจะ โคตรเก่ง คอมมาพี่ ตอนนี้พี่รู้สึกเป็นไงอ่ะ
รู้สึกดีอะ
พี่ เออถ้าพี่ซื้อมามันจะดีกว่านี้นะพี่
เจ๊เจ๊ มึง
อยากให้กูเล่นไหม
เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ทีมมึงปะเนี่ยหรือยังไงวะ
มึงอยากให้กูเล่นไหมอยากให้กูเล่นไหม
เล่นเลยพี่
ถ้าซื้อมาแล้วฝีมืออย่างมึงกูไม่ซื้อหรอก
มัน ฟักมันคือ skill ใครวะ skill มึงหรือ skill มันวะ
skill บัตร hunter
น้อยใจว่ะ
เอา skill มันเหรอ
skill
เอามาเล่นละเกมนี้เปิดไปได้เดี๋ยว
บัตร hunter เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ยเพื่อนมาเว้ยฟักว่าไงวะ
เอาเดี๋ยวได้
เพื่อนมาว่ะสักตัวดิเกี่ยวดิ
เอาละ โอ้โห เสานี่แพงนะ
ยืนงงเลย
เจ็บไหมเนี่ยไม่เบาวะเนี่ย
In the forest.
ไปละกูอะหาละกูอะ
Your middle tower is under attack.
กระแทกเสียง
<laughs> มันชอบนะเสียงมันเป็นอย่างนี้นะ
แจกกูจำได้แต่แจกของมึงอะแค่นั้นอะ
ก็ไม่
บอลเราบอล
ไอเกมนี้มันดีอย่างคือมันใช้เสียงคนอื่นได้นะ
เอายังวะเอายังวะเอายังวะ
เอาแล้วแหละไม่ทันแล้วกู ทันปะวะ ทันปะโอ้โหเหี้ยไม่ทัน
ใจไม่ถึงใจไม่ถึง
กูเข้าไปแล้วมันไม่ตามนะไอ้เหี้ย
ไหวแล้วนะไหว
อกข้างซ้ายใจหรือปอด
ตายไอ้สัตว์ รอดแล้วรอดอยู่รอดอยู่ บอลเรากูข้างล่างนะบอล
อะไร
กูวอนมากเลยตอนนี้
ป้อมสองอ่ะพักเดี๋ยวแม่งโง่ตีป้อมนะ
เออเสร็จแน่งานนี้
มึงเข้าก่อนเข้า ตาม
Bottom tower is under attack.
ต้องเข้าแล้วแหละ
เนี่ย ได้
มีสโลว์วะ
ผมใบด้วยเนี่ย ตบกระบาลทีนึง
เนี่ย โอ้โหคนมันเป็นซับมันก็อย่างเงี้ย
ขอบใจมากเพี้ยนเล่นได้ดีมากเลย สุดเตียนเลย
ไม่เหมือนใครบางคนใช่ไหม
แล้วแต่นะไม่ผ่านพิงอะไรแล้วแต่นะ
เอ้ยเอ้ยมันกำลังจะมาแล้วมั้ง เอาเวลาพัก
กูเออมี อยู่ไหนวะ
นี่ไงกลางนะ
อ๋อ
ฆ่าแบบรวดเร็วเลยนะเว้ย
เออ
มี burst damage
ตอนเช้าอะไรเหี้ย
เอาตอนเช้าเหรอมึงแข่งคืนไม่ได้เหรอ
20 วิ20วิ 20 วิได้อยู่ เนี่ย
เดี๋ยวไม่ถึง
เออสวย
สวยไหมล่ะหิมะกูสวยปะล่ะ
ตีเลย
มีแต่คนบอกเห็นคิตตันไม่ได้แล้วแข็งกูก็เชื่อแบบนั้นแหละ
ซื้อมาเท่าไหร่วะมุกนี้เอาไหนมาวะ ซื้อต่อเลย
<laughs>
ไอ้สัส
รอมึงอะพัก
กูพร้อมแล้วปอน
กูแข่งเพื่อนได้เหรอวะเกมนี้
เปิดเลยกูจะ skill หนึ่งไว้ล้านละ กูเก็บตังค์
อ้อมเหมือนอ้อม
จะเป็นเลท
อ้อม โอ้โหมึงนี่ก็
โอ้ยโหดอะ ไอ้เหี้ยนี่ลงโดนว่ะ กูติดอะไรวะเนี่ย
มีอีกตัวมีอีกตัวฟักเอาอีกตัว
ไป เออ คู่เขี้ย ปอน
กูสินะกูสินะ
ยังไงวะเนี่ย
ไม่รอดวะถอย
ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เยอะจัดเลย
ไปฟักได้ปะ
ได้มาดิ นั่นน่ะตัวนั้น
นี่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 
โดดไป
ตีฟักอติงานนะเรียบร้อย
สวย โอ้ยเหี้ย อันตีบอกว่ากระดาษ นั่นน่ะ โอ้แรงนะ ตามไป
มันอีเหี้ยจักรนามันเวล6เวล5อยู่เลย
ห้าอยู่เลยเหรอ
เออเมื่อกี้
โอ้ย
แต่ตอนนี้ไม่รู้นะ
มีหกแล้ว
หกอะไรอีกหกแล้ว
ตอนจะสับหัวพี่ฟักยังเบะ
เช้าแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว
สว่าง
ไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรของมันไม่เห็นมันแก๊งเหี้ยอะไรอย่างนั้น
มันนั่งสมาธิอยู่มึงใจเย็นๆเด็กเป็นบาปนะเว้ยมึงไปตุ๊กเต็กกันมันอ่ะ
เฮ้อ <laughs> ผาอยากเหงาบัวก็ยังบูเชอ
ผมนี่งืดเลยครับ
ผมนี่จะวางเมาส์ปลาหัวมันเลย
โอ้ยผมนี่แข็งรอเลยครับ
นี่ครับป้อมพี่
ไอ้ป้อมนี่ก็ยิงกูจังเลย
กูจะตีคีบ มึงเห็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
วับป้อมสองเลยวับลงป้อมสองเลย
ไปยังไปยังไปยัง
เออไปเลยแป๊บนึงวับลงป้อมสองอยู่ ไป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 
ได้
สักทีเถอะ
มึง เห็นข้างหลังมันเนี่ย
กูเห็นแต่กูชอบข้างหน้ากูไม่ชอบข้างหลัง
แล้วแต่ โบเนี่ย
มึงดึงสักทีดิไอ้เหี้ยเออ
เออโอ้โห
โอ้โหสั้นฟักตามไม่ทันตามไปกู
เนี่ ย ดูดิ อย่าบอกมึงฟาดเก็บ
เหี้ยมองเห็น
เออ
เฮ้ยนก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 
นก
อุ้ยเหี้ยข้างหลังว่ะ ข้างหลังอ่ะหนาดเอากูอ่ะ
เออ เออ
เหี้ยหนาดโดนสับหมด
เออ อะไรเล่า ขอสัก10ไอสัตว์มึงอะไอเป้ตามปะ
ไม่มีใบเหรอวะวินวอลแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ ไม่มีอะ
ผิดที่มึงไม่ออกดัด
กูผิดด้วยเนี่ย
ผิดเด
เย็ดเด้ พูดอย่างเงี้ยผมนี่แข็งรอเลยนะครับ
จาบา
<laughs>
จาบาเอาบางเหงานั่นยังอยู่บนอยู่
ไปด่ามันดิว่าเป้
จีจีไอสัตว์ จีจี ยอนักฟาร์ม ปลูกข้าวไป เอ้ยภาพจับได้ตรงกลาง ว่าไงวะ ถ้าจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย ถ้าจะไม่ค่อยดีอยู่
เป้ไปไหนวะเอ้ายูเทิร์นอยู่เยัดเจ้
เป้บอกต่อดิเป้บอกต่อดิ
ดี เจอแอนตี้ไงบนเจอแอนตี้ไงเมื่อกี้มันโดนลาเลือด
บอกต่อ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  บอกต่อบอกต่อกิงมา อยู่ในโลก เฮ้ย โอ้เฮียกูตีแล้วเนี่ย เออ เกิดเลย
ทำไมมึง
เกิดเลย
เหนื่อยจังวะ
เกิดเลย วาย วายข้างขาวข้างขาวแม่ไก่ ข้างขาวแม่ไก่ ข้างขาวแม่ไก่สัตว์ ตัวใหญ่
ลาก่อย
ไปดิ ดูมึงลากเหี้ยอะไรตรงนี้แหละ นี่นี่นี่ ไอ้เหี้ยเข้าไปตีไม่ได้
ลาช็อต
สัตว์เอ้ย
จาก
ปอมเลยปอมเลย สวยครับคุณผู้ชมใน 24 ครึ่งนะครับสกอร์20-7
สวยดีได้คิวก็สวยดี
สวยแน่นอนครับ
อืม
20-7
โอ้ยเฮียเป้นี่ตายตลอด
สุดๆเลย
ชอบเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ตีเปาะแป๊ะเปาะแป๊ะเดี๋ยวกูบอก
อย่าไปไปหา
GM ให้สัตว์บอกให้มี skill ตันให้ป่ะ
ฮุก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  ฮุก
เอาป้อมมาเป้อะ
เออ
เป้เป้มันมาเว้ย
ว้า
ไปออกก่อนออกก่อนอย่าไปอยู่นะ
ว้า ว้า
อะไรวะคือมันทำอะไรวะ
ว้า สุดเต้น โหดเรียกพ่อ
เหนือก็ไลท์ใครก็ฆ่าไม่ได้อีว่ะ จริงเหรอก็ไม่รู้สินะ
เอาเดี๋ยว
ฆ่าไป12แล้วไปฟักก๊อตไลเรานะ
จะเข้ายังไงวะฟัก
ไปดิโดดไปดิ ไอเนี่ยโดดไป โอ้โห
ตาย
กะลากไม่ให้กูคิวด้วยไอ้สัตว์ ป่วยเหรอ โหดว่ะกูว่าต้องรีบเอ็นละ
เหี้ย กูเริ่มเบื่ออาชีพนี้แล้วเกิน
เอานะเดี๋ยวมึงเล่น hon เดี๋ยวกูเล่นซับให้โอเคอะ
เฮ้ยหนี
คืออะไรวะกูไม่เข้าใจเลย skill เหี้ยเนี่ย
มัน
มันเปิดมาปุ๊บแล้วนี่เหรอกูต้องวิ่งหนีใช่ไหม
คือ skill ใหม่ของแม่
เอาไอ้
ทำไมต้องวิ่งเนี่ยวะขนาดพ่อยังไม่กลัวเลย
ฟิกเกอร์
ไปดิบ่นอะไรของมึงเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวพี่มึงก็เปิดก่อนดิเพื่อนกูเข้าไปกูก็โดนป้อมดิวะ
เอาละ อ๋อแล้วนี่เนี่ยดูได้เนี่ย บายมาก เห็นปะ อยู่ข้างในนะ
ไกลอะโคตรไกล
มีเสามีอะไรทุกอย่างอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวกูออกบิงให้เพื่อนใจเย็น
มึงเข้าฮุกมาดิ
ทันใจมึงแหละทีเนี้ย
ฮุกฮุก ฮุกเออ
เอ็ดไปเพื่อนด้วย
เออ
มัน skill ใหม่ของบาซิเกิล
พักมี skill วะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อถ้าอยู่ในนั้นมันจะ silent พี่
skill จะตายเลยนะเว้ยเฮ้ยมันสาดเลือดกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอ้ยไปละ โอ้ โอ้ โอ้
ไม่สัตว์อย่างนั้น
สวย
ก็ไม่รู้ทำไงเลย
20 วิ
นานนานนานเนี่ย
กี่วินะ20เลยเหรอ
เออ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ป้อมเลย 10 กว่าหรือว่า 20วะ
สารซับทีก็ นอนรออะไรเงี้ย ขี้โกง
ไปแล้วกู เขาไม่ไก่ ฟูบละฟูบละ สับดีอ่ะสับดิ
กูนี่วิ่งเต็มที่เลยเนี่ย
ไม่ได้วะ โอ้ย
กูมันเหมือนไอ้ไม่มี skill แบบปึงปังอ่ะถ้าว่าปึงปังว่าตร่มตายอะไรเงี้ย
ไม่มี
แค่ลมป่ะ กูก็เลยทำอะไรไม่ได้อะ
นั่นนั่นนั่น ทนายทนาย โอ้โหเหี้ยกล่าวคนเดียวเลย
อือหือ
น้ำใจนี่ไม่มีเลย สัตว์ พอได้สวยว่ะพร
เห็นไหมมันจะไซเลน มันเปลี่ยนจากค่าหนึ่งของมัน
นั่นนั่นนั่น เห็นไหมเนี่ย
ไกลไปวะ
ตามมาเลยตามมาเลย กูโหด กูโหด กูโหดกูโหด
ไกลมากๆ
กูโหด สายโหด
นี่อ่ะนี่อ่ะฟักอ่ะออนมานาปะ
เฮ้ยไปเว้ย
ไอ้ที่แม่งไม่โดดกู
กูไม่ได้วะกูไม่ใช่ละ ช่วยกูหน่อย
ตาย
ช่วยกูหน่อยเป๊ะ
นี่อ่ะผมขอเจ็บแทน เอ็มทำอะไรวะฮะ
กูบอกมาละ
สนามเด็กเล่นเหรอหรืออะไรวิ่งอยู่นั่นนะมึงอ่ะ
เดี๋ยวดิ
นี่
เดี๋ยวดิ
ไซเลน
นี่อ่ะ
เดี๋ยวดิไอ้สัตว์
โอ้ยดูมันดูดดิ
นี่เลือดละ9นี่รอดได้ไง
โอ้โห
มึงดูปีกกูเบี้ยวแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่สู้แล้วเนี่ย
อ่ะแล้วมึงมึนอะไรของมึงวะ
หงอยอะไรเนี่ยกูเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้ของโหดอีกหน่อยกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรู้เลยนะน้องๆหนูหนู
อย่าให้กูยิงอีกนะ
ไปไปไปหมดเลย
นี่บูเชอร์กูมาว่ะ มึง
เดี๋ยวตาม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 มา
โอ้ไกลเฮียอะไรวะ สู้ลูกสู้ลูกปักษาสู้ลูก
โอ้
มึงดูดิแค่กูวิ่งมาเลือดกูเหลือเท่านี้แล้วอ่ะ
บอกตรงนะจังหวะนี้ อิ่มอร่อย ยอดปลาทับทิม โอ้ต่อเลย
ตายมา
โอ้ต่อเลย
ตายเยอะมาก ตายจนท้อเลยกู มึงนี่คิวจน
คือจนเซ็งอะ แบ่งให้ตัวสองตัวไหม
มึงอย่าวิ่งไวดิกูวิ่งช้าเนี่ยมันจับคนช้ากูรอกูก่อนกูขอขี่หลังเลยเด็ก
โอเค โอเคเห็นปะ
เห็นได้เห็นใจกูก็ถึงเท่ามึงอ่ะ ไม่ไปไง
โอ้โหไม่ได้ว่ะ แม่ไก่ไม่รู้เดี๋ยวกูออกของนะ
Daywalker, Night Stalker.
บอกให้เฮียนั่นฮุกมาดิ
มันฮุกโดนที่ไหนมันก็ฮุกแหละฟักแต่มันฮุกไม่โดน
I'm not ready ยังไม่พร้อมมันบอก
ไปบอกว่า
เลดี้พ่อของ
กูจะค่ำแล้วนะ
I'm not ready ฉันยังไม่พร้อมฉันยังไม่พร้อมนะ
เอาละครับคุณผู้ชมนาทีที่21นะครับสกอร์32-9นะครับ ขึ้นแล้วมา
ฟักเจอตัวไหน skill ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูรีมานะ
จัดไป เฮียมันนะ
อ๋อ
ไอ้ปอนโดนอยู่นิ่งๆเลยมึงอะเดี๋ยวกูคุ้มหลังให้ <laughs> โดนวะ
กูเปิดนี่ให้แล้วเนี่ยดัดเนี่ยกูเปิดดัดให้เนี่ย
กูติดบอกเนี่ย
ฟักตาย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย ขีปะวะ
โอ้โห โคตรแรง
มึงฮุกมาดิ
I remember the first
ตั้งหลักโอ้โหเยี่ยม
โอ้
ตายเองฟัก
ได้อยู่ได้อยู่ ยิงกูวะ
โคตรแรง skill โคตรแรงอ่ะ
ไม่ได้วะเฮีย
กูลุ้นเปเป้เนี่ยกูลุ้นเปเป้เนี่ย
ต้องสไนอะต้องสไนอะ
ไม่ได้ ในมันยิง
Daywalker, Night Stalker.
เออ
สวย
thank you ไอ้สัส
I move.
มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก
ภาษีมาสายไอ้สัส บ้านกูเรียกภาษีมาสาย
I stalk my next meal.
ของมึงนี่ เป็น carry สายประถมไหม
Thank you.
เขาเรียกว่าครบองค์ไอ้สัส
Comes the
เนี่ย
เดี๋ยว
nocturnal one.
งอกตัวเขียวเลยมึงจะตีกูยังไงวะ
GG ไอ้เหี้ยนี่ชื่อ OLO ไอ้สัส
โคุยโคุยจีจี อ่านชื่อมัน
The beast
ชื่อโคตรเท่ เย็นแม่
I'll put your coins to use.
เอาวะขึ้นเลยเร็วยังไงดีวะ
Darkly now.
ยัง
โอ้ย โอ้ยเหี้ยโดน
It's not time yet.
มึงโดดไม่ได้
Thank you.
กูเข้าได้ไม่ต้องรอกูบ้าง ร้อน มันเกิดมาแล้วเนี่ย
กูวิ่งโคตรช้าเลย
โอ้โหไม่โดน
ฮุกอย่างกากเลย
I'm not ready.
เฮ้ย
กูว่าตรงนี้ให้มึงฮุกไม่โดนก็ไม่รู้ว่าไงละ
เอาเลยนะ อะไรอะ
ไอ้สัตว์ทำอะไรกูอ่ะ
อะไรอะ
กูเกิดกูบอกอะไรมา
อะไรอะ โอ้ยสัตว์ตาย
โอ้ยอย่าเริ่ม
จบเลยกู
คือเกิดมาปะวะมันแหง
ตำนานกู ดีดิ โอ้ย
มันจะตายห่ามเลยวะ
นั่นเด็
Not this again.
กูแทงงอละ จืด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 ตายไอ้นะมึงอะ
I'm not ready.
ปล่อยไปดิปล่อยไปดิ
เจ็ดแค่มีแค่ถอดสู้อ่ะ
ไอ้สัส
เออเออสวย
เหี้ยวอยอ้าวเหี้ยสะท้อน สะท้อน ที่ป่ายแล้ว
Comes the
ที่ป่ายแล้ว
อันเตะอันเตะ
เป้กูดักโซนเป้กูดักโซน
สวยสวยสวยโอ้โห
เป็นไง
สวยว่ะบอล
นี่ไง
เทพว่ะ
แฮตทริกอ่ะ
เฉยๆว่ะ
โอ้โห เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ไม่ใช่พี่ปอนทำไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โห ไม่ใช่ก็แบบก็ไม่รู้ว่าก็แบบแกล้งๆไม่เก่งเหมือนกันแหละ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
Night terror.
เนี่ยอีปักษาเนี่ยเกิดได้ก็เพราะกูแล้วดูมันห้าวดิมึงดูมันเล่นดิ
เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไอ้สัส
หอมเปิมนี่ไม่ต้องเอาละ
กูแทงก็เหี้ยแหละ เลือดแม่งไม่ลดเลยกู โหด่าจังหวะเนี้ยนาทีที่26ครับสกอร์43-16ครับใกล้จบอ่ะ ใส่เพิ่ม
ทุบให้บ้านมันยุบเลย
น้อย
เอาแล้วไงแตกแล้วไง
ใกล้ละ ใกล้ยุบละ
My talent.
แม่งกำลังเช้าเลยเนี่ย
มึงไปเล่นคนเดียวที่บ้านนะไอ้เหี้ย
เนี่ย
กูโดนสาดเลือดว่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เอาดิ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 ตีแม่ง หัวไอ้เหี้ย โอ้สวยแล้วกู
โดนสาดเลือดว่ะที่แม่งแน่นจริง
โอ้
เขาต้องหัวแล้วแหละเขาต้องหัวแล้วแหละ
ปักนี่นะ เนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ยเหี้ย
เป้มึงก็ตีสักทีเถอะมึงรออะไรวะ
กินไม่ได้มันโดนเขียว
Darkly now.
มันโดนเขียวแมงปักหน้า
อ๋อ skill งั้นโอ
กูเหี้ยไม่ได้โอ้ยเอ้
ยปัก้ษาเอ้ยเลี้ยงมาตั้งแต่กำเนิด
ย มือมันกระตุกอ่ะไอ้เหี้ย งึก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 ไอ้สัส แม่งไม่ปล่อย ได้ปะ
เนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
Time yet.
อะไรอ่ะ
I'll feast.
บ้าจริง ได้ได้ต้องการไอ้เหี้ย เอาแล้วเว้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
There's no night silence.
อุ้ย
เอา เอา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 อะไรอ่ะ
My power.
วอยวอยวอยยังไง
อะไรอ่ะ
อ่ะมาไอ้เชี่ยวิ่งมามา
มันเข้าวะ
ไม่เข้าอ่ะเอาเท่
ไอ้สัส
Attack!
โอ้โหปอน บ้าจริง
กูกด W ไอ้เหี้ย
ไอ้สัสได้อยู่
กูก็แช่อย่างที่แช่ได้
I stalk my next meal.
ไม่รู้เลย มึงใครทำอะไรกันตรงกลางก็ได้
ไอ้ป้อมมันก็แหกกันนะไม่เข้าใจไม่จะไปทำไม
เออ ปล่อยแม่งตายดิ
เราไม่รู้จักกัน
On the hunt.
ว่ะ เราบนนี่ว่ะ เราคือผู้มีความรู้
คุณมาทำร้ายฉันทำไม
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไม
I'm not ready.
<laughs>
ตอนนี้เราพูดอะไรกันอยู่วะเฮีย
โฆษณา
Ever stronger.
กูไม่ได้ดูทีวีมา2 ปีเลย
Nights.
ไอ้นี่กระโดดไปตีเสาเขาตีฮีโร่ไอ้ที่โดดไปเลยอย่างเท่ตีเสา ไม่เข้าใจมึงเลยวะ
เป็นสไตล์ อะไรมึงละเอียดดิ
อ้าวโทษโทษโทษ
ไอ้เจ้า โอ้ย จ่าชาเลยนะตอนนี้
ช่วยกูด้วยดิคีบติดคีบไอ้ฟักติดคีบ
ตายมึง ตายยัดแม่
อุ้ย แรงที่หายเลยโคตรแรง
เอ๊ะ
ยังเถื่อนอ่ะยังเถื่อนอ่ะ
เดี๋ยวฟอร์มหันมาตัว
ย้อนเวลาครับ
เอ๊ะเด้อเด้อ เด้อพนา
อนาคตครับ
เว้ยเหอะ
double kill ครับ
ดูดิ หิวอ่ะ โอ้โหเหี้ยอึดอ้าย ได้ฮัทบรูซวิลลิสไอ้สัส ได้ฮัท
I remember
โบต่อได้ป่ะโบต่อได้ป่ะ
ไม่กลับบ้าน
ได้ ไอ้หลังกู ไอ้ที่นี่ มึงนะจังนะ จังนะมึงอ่ะจังนะ
My next meal.
เอาตูดกูเนี่ย
Sustains.
ขนตูดผมนี่ลุกเลยนะครับ
I come to feed.
อย่างแด่ฟัก
It's
มึงดูอีนี่ฮุกดิ
ไล่ตีแกะนั่นนะ
อุ้ยอุ้ย
It's not time.
ขอบใจมากไอ้สัส ห่วงต่อเลยกูวนวนอยู่เลยนะกู หาลำไพ่
I'm not ready.
เอาขี้ใหญ่ให้กูดิ มาดิ
I'm not ready.
ที่สิง น่าจะมีเอ็มพาร์
เลเรียน structure are fortify
Night's
Thunder Attack
It's not time yet.
พูดเหี้ยอะไรกันอยู่ไม่รู้นะ
Darkly now.
เหมือนคนบ้านั่งเล่นเกมด้วยกันนะ
เด็กเมนติ
บอกดิบอกดิ
I remember united.
พี่ฟังนี่มัน
BKB
โอ้โห
ทุกตัวเลยสัส
อะไรอะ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  โอ้โห triple kill
You'll be not.
อย่าลืมเอาช็อตที่วอร์เดนผมตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้ช็อตนั้นยังสวยจับไว้ละ ไม่ต้องห่วง
อันนั้นต้องให้เครดิต
ไอ้เหี้ยมึงคลิปไอ้สัตว์คลิปทรพี คุยบังหน้ากูยัดแม่ ไอ้เหี้ยไม่ได้คิวแล้วแหละ
On the hunt.
มึงดูวัวตัวนี้นะเว้ย สัตว์เอ้ย กูยังไม่เอ็นเว้ยจะเลี้ยงมึงกันทรมานมึง
If I ever get my claws on that
ทรมานอย่างเงี้ยเดี๋ยวกู
ฟักเอมันมายิงเลยนะโอ้โหลูกหมูเต็มเลย
ใส่ตูดที่ดิ
On the hunt.
ย้อนเวลาครับ
มึงนี่เท่นะเป้
Comes
จะเท่มากกว่านี้ถ้าไม่ใช่มึงเล่นเนี่ย
<laughs>
ถ้าเท่มันจะเป็นกูไง
ไอสัตว์เอ้ย
เท่
อะไรมึงเนี้ย
Stalking.
ฟักก่อน
เป้บวกดิ มันเข้าพี่ไปแล้วนาง
เหี้ยทำไมฆ่าไก่ไม่ได้วะ
ปล่อยกูจบอย่างเดียวไม่สนเฮียละ
ทำอะไรดีวะเนี่ย ปล่อยฟอเรสยิงไป เราปิดทางเข้าบ้านมัน เหี้ยเป้แบ่งกูหน่อย
ไม่
โอ้ยจัด สัตว์ตายมึงอะ เหี้ยไปตายวะ
ไม่ตายความตายคืออะไรบอกเปเป้ที
ถึงว่าปักจะถึงว่า
<laughs> ความตายคืออะไรเปเป้ทีครับ
มุกไอ้เหี้ยปอนได้วะ เฮ้ยกู ตาย
เคบี
เหี้ย
อุ้ยโอ้3,000 กว่า
ซื้อเกินเลยกู
คิวอะไรวะ
My
รองเท้าวาร์ปหน่อยวะ 2,400 พอแดก เย่ โอ้ย มาสนุกเลยเด็
ปักนี่ต้องการมากใช่ไหมเนี่ย
อ้าวได้ฆ่าได้ไงเนี่ย
มึงจะซื้อรองเท้าวาร์ป
Wings out.
หิวอ่ะ
Night's procession.
เราบอก
หิวอ่ะ โอ้จบแล้วว่ะ โอ้ยครับก็จบไปครับ ในนาทีที่ เท่าไหร่วะ
30กว่า
ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดนะที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวดิ มันยังไม่ออกมาอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยว นี่
โอ้โหมีคนได้ของแล้วว่ะ
อย่าเด้
อะไรไม่รู้น่ะ
ต้องซื้อเปิดเยอะจบไปแล้วนาที33ครับ40วิเนี่ยกับสกอร์เท่าไหร่กันไม่รู้ <laughs> ก็โอเค say hi
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายอึ๊บอึ๊บ
เจอกันเกมหน้าครับผม นะครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปสนุกๆกันไปนะครับก็อย่าเก็บความสุขไว้คนเดียวนะครับเอาไปแชร์เพื่อนๆหรือเอาไปบอกต่อเพื่อนๆในการกดไปที่แบ่งปันนะครับ Facebook นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับจะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่สนุกจุงเบยรักนะอึ๊บอึ๊บนะก็พิมพ์ไปเสร็จก็กด แชร์ แค่นี้จบนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนคลิปจะจบลงนะครับถ้าใครอยากเห็นตัวอะไรในคลิปหน้าคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าคอมเมนต์ของใครนะมียอดไลค์สูงสุดคลิปหน้าเตรียมเจอตัวนั้นได้เลยรักนะอึ๊บอึ๊บ